โมเมนต์น่ารัก น้องปีใหม่ เดินแบบวันเด็กกำลังใจล้นขนกันมาทั้งครอบครัว เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ เมื่อ น้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักของนางเอกสาวแอฟทักษอร พักสุขเจริญกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์มีเดินแบบเนื่องในงานวันเด็กแคมเปญต้อนรับวันเด็กแห่งชาติ เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งสวยลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงๆ ซึ่งกำลังใจของน้องปีใหม่แน่น ล้นเวทีไปเลยเพราะครอบครัวทั้งแม่แอฟคุณยายวัชสา คุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ เดินทางมาให้กำลังใจหลานสาวสุดที่รักนั่งมองด้วยรอยยิ้มอย่างภาคภูมิใจ และพ่อสงกรานต์ ก็มาให้กำลังใจลูกสาวด้วยเช่นกัน